วันนี้มีเสบียงอาหารร้อนๆมาส่ง ขอบคุณมากค่ะ
สุดเขตเนาะ
ขอบคุณพี่สุดเขตค่ะวรศักดิ์เนาะ ส่งเสบียงให้เจ้าหน้าที่รพสต
แล้วก็ข้าวเหนียวจาก
ข้าวเหนียวจาก
อีสาน
อีสานเนาะ ข้าวเหนียวขนุน น่าทานมากเลย <laughs> ค่ะขอบคุณนะคะ
ทานก๋วยเตี๋ยวสุดเขตเราจะได้มีบารมีเหมือนสุดเขต
ค่ะค่ะ
แล้วก็ ยิ่งใหญ่เนาะเพราะเป็น
<laughs> ค่ะ
ระหว่าง คุณหมอกับนักปกครอง ก็ ในเมื่อนำอาหารมาให้ เสบียงกับเจ้าหน้าที่อนามัย
ค่ะ
ต่อไปก็ สุดเขตก็คงจะสุขภาพแข็งแรง
ค่ะใช่ค่ะ
แล้วก็โยมที่
รับอาสา
นะให้ข้าวเหนียว
อ่า
แล้วก็ขนุน ข้าวเหนียวก็จะ โยมที่ให้มาจากทางอีสานก็จะให้สุขภาพแข็งแรง ในเมื่อมาให้คุณหมอทานแล้วก็จะ ไม่ป่วย
ได้บุญ
ขนุนก็จะได้หนุนเจ้าของที่ นำขนุนมาให้ขนุนนี่น่าจะซื้อ
ค่ะ ค่ะ
นะจากเจ้าหน้าที่อสม
ขนมที่สวน ขนมที่สวนหนูหลวงพ่อ
เอาที่สวนเหรอ
หวานมาก
เอาเหรอ โอ้โหแล้วเป็นไงอ๋อ
เอามาให้พี่แจก
ขนุนที่เจ้าของสวนของคุณหมอเอง
ค่ะค่ะ
ถึงว่าเดี๋ยวจะฝากไปให้ท่าน คนตาบอดนิดนึง
อ๋อค่ะค่ะอ๋อ
เดี๋ยวจะเอาข้าวเหนียวแล้วก็เอา
อนุโมทนาเลยค่ะ
ก๋วยเตี๋ยวเนี่ยให้คนตาบอดด้วยสาธุ
ค่ะสาธุค่ะ
ทานให้อิ่มยุมั่นขวัญยืนได้สองขั้น
ค่ะ ค่ะสาธุ
หมออิงก็ให้
บรรจุไม่ได้ทำงานแล้วนี่
บรรจุ อยู่นี่ก็แล้วกันเนาะลูก แต่อย่าลืมที่หลวงพ่อตกลงไว้นะ โอเคจ้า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 